เขายังเขายัง เปิดแค่เลยนะ พอมีคนเข้ามาแล้วค่อยโผล่เข้าไป ไอ้รถคันนี้จะเทอยู่เรื่อยๆอ่ะ แล้วมันมาเร็วมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ประมาณที่
สวัสดีครับท่านผู้ติดตามชมแฟนเพจ สวนสัตว์เปิด Khao Kheow ครับ วันนี้ อี พี หกแล้วครับ ตอนที่หกแล้วสำหรับ Zoo to Home ครับ รายการที่จะนำสวนสัตว์ไปถึงบ้านคุณ อย่างที่ได้ประชาสัมพันธ์ไว้ก่อนที่จะเข้า ถ่ายทอดสดเนี่ยนะครับ ก็คือ วันนี้เป็นคิวของฟลามิงโก้ให้โลกนี้เป็นสีชมพู เราพอเรานึกถึงนกฟลามิงโก้เราก็จะนึกว่า นึกถึงสีชมพูเป็นอันดับแรกเลย อะไรเอ่ยคือสีชมพู คนก็จะมักนึกถึงนกฟลามิงโก้ ฟลามิงโก้เป็นนกขนาดใหญ่นะครับ บางท่านบอกว่า เอ๊ะแล้วนกฟลามิงโก้บินได้ไหม มาสวนสัตว์ทีไรเห็นมันยืนเฉยๆ บินได้นะครับ บินได้ แต่เนื่องจากว่าที่สวนสัตว์เองเราก็มีวิธีดูแลเขาให้อยู่ในพื้นที่ที่ไม่มีรันเวย์ไกลๆ เพราะนั้นการจะบินมันต้อง ค่อยๆวิ่งแล้วเหินขึ้นฟ้า ดังนั้นพื้นที่ตรงเนี้ย ทำให้นกไม่ค่อยบินนะฮะ ก็จะบินได้ในระดับต่ำๆ แล้วก็มีแหล่งน้ำอาหารสมบูรณ์ วันนี้ดูฟลามิงโก้มีคำถามหลายคำถาม ซึ่งเดี๋ยวก็คงจะไปเล่าให้ฟังว่าฟลามิงโก้ ยืนขาเดียวทำไม เหตุผลอะไรมันต้องยืนขาเดียว แล้วสีชมพูเป็นสีเดียวของนกฟลามิงโก้ใช่ไหม หรือมันมาจากไหน เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะฮะเราก็จะพาไปชม หลาย ๆ เรื่องของฟลามิงโก้ที่สวนสัตว์เปิด Khao Kheow ท่านที่เคยมาแล้วเนี่ย ก็คงจะเห็นว่าที่นี่มีนกฟลามิงโก้จำนวนมาก แล้วก็มีโอกาสจะได้มาตบมือให้นกฟลามิงโก้เต้นระบำด้วยนะครับดูนกฟลามิงโก้กันครับ ตามมาครับนอกจากฟลามิงโก้ตรงนี้แล้วมีสักกี่ตัวนะตรงนี้มีกี่ตัว
แปด
ตรงนี้มีแปดตัวตอนนี้เราปรับพื้นที่ใหม่ให้เขาอยู่ในบ่อข้างนอกอยู่ใกล้ๆกับโซน แอฟริกานะก็จะเห็นว่าการที่มาอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยเขาจะอยู่ในกลุ่มของแอฟริกาโซนนี้คือโซนจัดแสดงสัตว์แอฟริกานะหลังฟลามิงโก้ไปก็เป็นแรดขาว เดี๋ยวเราตามไปดูใกล้ๆทางนี้ครับ ตรงนี้ก็จะเห็นว่าเป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่คุ้นเคยกันดีก็คือ จุดพื้นที่ที่เราสามารถเข้าไปถ่ายภาพกับนกฟลามิงโก้ได้นะครับ มีข้อมูลต่างๆตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่ว่า ท่านสามารถเข้าไปได้ เหยียบน้ำยาฆ่าเชื้อก่อน เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ท่านต้องดูเลยก็คือว่าห้ามนำอาหารจากภายนอกเข้ามานะครับเจ้าหน้าที่เขาจะมีอาหารไว้ให้นะครับซึ่งถ้าเรามาแล้วเราต้องการจะถ่ายภาพกับนกเนี่ยเราเข้ามานั่งได้แบบนี้ครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่เขาก็จะมีอาหารให้แบบนี้ครับ อาหารเป็นอะไรบ้างครับ
เป็นอาหารไม่สำเร็จรูปครับ
อาหารเม็ดสำเร็จรูปซึ่งจะละลายนะฮะละลายแล้วก็เรายื่นไปแค่นี้ครับ นกก็จะเดินเข้ามาให้ความสนใจกับ อาหารที่อยู่ใน นะฮะก็เป็นกิจกรรมท่านสามารถบันทึกภาพในระหว่างที่นกกำลังกินอาหารได้ ยกสูงนิดนึงครับเนื่องจากว่านกเนี่ยคอยาวนะฮะถ้าต่ำมากๆเขาก็ต้องก้มลงมาแบบนี้ ก็จะเข้าไปบดให้ละเอียดแล้วก็ผ่านไรฟันเข้าไปนะฮะไม่ไม่ไม่ได้มีฟันเป็นเขี้ยวแต่จะคล้ายๆกับ แผ่นกรอง ยังกินไม่อิ่มผมให้ไปก่อน เอาละครับเดี๋ยวเรามาตอบคำถามกันว่า เออ เรา มีอ้าวเดี๋ยว ใครมาถืออาหารให้ไม่เอาละไม่ให้ละ นะอยากให้เห็นภาพนกเต็มๆก่อนไปดูภาพนกกันนะฮะ ก็ในส่วนของข้อมูลเองนั้นนกฟลามิงโก้ก็เป็นนกที่ จะเห็นว่ามีสีชมพูเป็นหลักนะครับแต่บางคนบอกว่าเคยเห็นสีที่เข้มกว่านี้เป็นออกโทนสีส้มมีครับ ชมพูเนี่ยจะ ออกชมพูส้มจะเห็นว่าปลายปลายขนนี่จะเป็นออกสีชมพู ขายาวครับตั้งแต่จะงอยปากจนถึงขาเนี่ยก็จะออกสีชมพูตลอด อยู่ในยุโรปก็มีบริเวณทะเลเมดิเตอร์เรเนียนจนถึงทวีปแอฟริกานะ ในอินเดียตอนเหนือก็เคยพบ นะครับ กินพวกสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในน้ำ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกินสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในน้ำเป็นหลัก นกฟลามิงโก้เนี่ย มีคนบอกว่า มันเคย พบเมื่อสามสิบล้านปีที่แล้วมีซากฟอสซิลซึ่งเป็น ที่เขาค้นพบเนี่ยเกือบ สามสิบล้านปีที่แล้วนะครับ ปัจจุบันพื้นที่ที่พบนกฟลามิงโก้ได้มากที่สุดก็คือแถบประเทศเคนยา ในอุทยานแห่งชาติทะเลสาบนากูรูครับจะเห็นฝูงนกฟลามิงโก้ เป็นหมื่นๆตัวครับสีชมพูทั้งทะเลอันนี้ก็เป็นอีกสีสันหนึ่งที่มีคนเข้าไปดู พบว่ามีจำนวนนกฟลามิงโก้กว่าหนึ่งล้านตัวทีเดียวนะครับ เพิ่มเติมข้อมูลอีกนิดนึงครับเขาบอกว่านกฟลามิงโก้นั้นเป็นนกที่ บินได้ไกลนะครับความเร็วก็ทำเวลาได้ถึงหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงท่านลองนึกภาพรถมอเตอร์ไซค์ครับ หากขี่รถด้วยความเร็วหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยถือว่าเป็นความเร็วที่มาก ใน เป็นนกที่มีประสาทรับกลิ่นดีครับ สีของนกฟลามิงโก้เนี่ยจะมีความเป็นชมพูสดเมื่อช่วงฤดูผสมพันธุ์นะฮะ ซึ่งจะโตเต็มวัยตอนสักอายุสามปีแล้ว ผสมพันธุ์ได้ก็เริ่มออกลูกวางไข่ก็สักหกปีก็จะเริ่มมีการออกลูกวางไข่ หน้าที่ฟักไข่ส่วนใหญ่จะเป็นของนกตัวผู้ครับ นกฟลามิงโก้นั้น ส่วนใหญ่ก็จะจับคู่แล้วก็จะไม่เปลี่ยนนะเมื่อไม่ยอมมีคู่ใหม่ นกฟลามิงโก้จึงบางคนก็บอกว่าเป็นสีสันของสัญลักษณ์ที่สื่อถึงความรักความอบอุ่น แสดงความรักเดียวใจเดียวครับ มีคน ถามอย่างที่เคยตั้งคำถามไว้ว่านกฟลามิงโก้ยืนขาเดียวทำไมนะครับเหตุผลหนึ่งนะครับนักวิทยาศาสตร์พยายามหาคำตอบ มี เหตุผลหนึ่งที่น่าเชื่อถือก็คือว่ามันพยายามรักษาระดับอุณหภูมิในร่างกายครับ เพราะว่าเมื่อต้องจำเป็นต้องยืนพักเท้าเนี่ยอุณหภูมิในร่างกายบริเวณ ขาเนี่ยมันไม่มีขนหุ้มเพราะนั้นมันจะถูกระบายความร้อนออกไปนะ เอ่อมันมันทำให้ร่างกายมันไม่ รักษาอุณหภูมิในร่างกายได้ไม่สมดุลนัก แต่ มีนักวิจัยครับเขาก็เลยสงสัย สงสัยว่าแล้วเหตุผลอื่นมีไหมนอกจากทางวิทยาศาสตร์กลไกทางร่างกายมีไหม เขาไปพบว่าครับว่า เป็นนักวิทยาศาสตร์จากสถาบัน เทคโนโลยีแห่งจอร์เจียในสหรัฐครับ ร่วมกับนักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยเอเมอรี่ ไปเสนอแนวคิดว่าตั้งข้อสงสัยว่านกฟลามิงโก้ยืนขาเดียวแล้วหลับ ทำไมมันไม่ล้ม นะท่านที่เคยเล่นโยคะจะรู้ว่าหรือออกกำลังกายเนี่ยถ้าลองยกขาขึ้นมาข้างหนึ่งเนี่ยส่วนใหญ่จะล้ม นะแต่นกฟลามิงโก้เนี่ยเขาไปศึกษาแล้วปรากฏว่ามันมีกลไกทางทางสรีระข้อต่อเนี่ย ทำให้การยืนขาเดียวของนกฟลามิงโก้ไม่เป็นอุปสรรคในการยืน มันสามารถยืนขาเดียวได้ หรือว่าเป็นท่าที่ นกฟลามิงโก้ยืนขาเดียวเพราะมันไม่เปลืองพลังงานครับกล้ามเนื้อไม่ต้องออกแรงเลยสามารถทรงตัวได้ ใน ลักษณะการยืนแบบนี้นะครับ เลยมีคนตั้งคำถามว่าแล้วจะศึกษาไปทำไมมีประโยชน์อะไรหรือ นักวิทยาศาสตร์ทางด้านกลไกเครื่องกลนะเขาก็ไปบอกว่ามันอาจจะเป็นประโยชน์ในกรณีที่วันหนึ่งเราต้องการสร้างขาเทียมขึ้นมา หรือเครื่องจักรที่ใช้ แท่นขาเดียวไม่ต้องใช้สองขาเนี่ย ก็ใช้กลไกของ ข้อต่อของนกฟลามิงโก้นะฮะเป็นเป็นตัวปัจจัยที่ที่จะนำไปใช้ในการออกแบบเครื่องจักรกลเหล่านั้น ครับก็เป็นข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่า เรามาเรียนรู้ชีวิตสัตว์กันถึงบ้าน ในการ Zoo to Home ครับออกอากาศ เผยแพร่ถ่ายทอดสดทุกวันครับที่สวนสัตว์เปิด Khao Kheow ในระหว่างที่สวนสัตว์ยังไม่เปิดให้บริการ เขาขยายพันธุ์ได้นะครับเราต้องอยู่เป็นกลุ่มใหญ่ๆก่อนอันดับแรกต้องอยู่เป็นฝูงนะมีบรรยากาศที่ อุณหภูมิไม่ร้อนเกินไปไม่หนาวเกินไปนะครับมีการจับคู่ ที่ดีแล้วก็มีการ พื้นที่ที่ จะต้องมีพื้นที่มีทรายนะครับเขาจะค่อยๆขุดดินแล้วเอาไข่ขึ้นมาวางวันนั้นตัวผู้ก็จะเป็นนั่งฟักไข่ครับ ในพื้นที่ตรงนี้นั้น เป็นพื้นที่หนึ่งที่เราจัดให้นกฟลามิงโก้ค่อนข้างที่จะคุ้นเคยกับ ผู้เที่ยวชมนะครับเราสามารถที่จะมาให้อาหารได้ สีชมสีชมพูของนกเนี่ยมีคนถามว่าเอ๊ะทำไมมันถึงเป็นสีชมพูเพราะส่วนใหญ่มันกินอาหารที่มีพวกส่วนผสมของแคลเซียมส่วนผสมของ เอ่อลักษณะของแคลเซียมเข้าไปเนี่ยมันทำให้สีมันเปล่งประกายขึ้นมาแล้วก็โดยลักษณะของเขามันก็เป็น เอ่อ สัตว์ที่มีสีออกชมพูอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับการที่ การที่สีชมพูมันจะเพิ่มขึ้นหนึ่งอย่างที่บอกไปแล้วว่ามันจะอยู่ในช่วงใกล้ฤดูผสมพันธุ์สีก็จะเป็นตัวหนึ่งที่จะดึงดูด ให้ฝั่งตรงข้ามสนใจได้แล้วก็แสดงความสมบูรณ์ของอาหารยิ่งอาหารการกินสมบูรณ์สีมันจะยิ่งขับขึ้นมาสวยชนิดนี้เรียก Greater Flamingo นะครับหรือฟลามิงโก้ใหญ่ยังมีนกฟลามิงโก้ที่มีขนาดเล็กกว่านี้ก็มีนะครับ ก็พอสมควรครับวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เรานำมาชมชีวิตสัตว์ในสวนสัตว์เดี๋ยวส่งกันด้วยฟลามิงโก้ตรงนี้
มันกินหนูอยู่ในนั้น
ท่านที่ติดตามมาตั้งแต่ต้นนะครับจะทราบว่าผมทวนให้อีกทีหนึ่ง ตรงฟลามิงโก้ตรง สักครู่ ตอนแรกมีกี่ตัว
แปดครับ
แปดตัวตรงนี้มีกี่ตัวครับ
สิบสามครับ
สิบสามรวมแล้วเป็น
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดตัวครับในพื้นที่ตรงนี้ในส่วนของที่ขณะกำลังถ่ายทอดสดให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน มีของมาแจกด้วยวันนี้เป็นวันแรกที่เรามีของมาแจก นะ นี่ครับ ทันยุคทันสมัยมากเลยเป็นผ้า นะผ้าสำหรับป้องกัน นะเป็นผ้าลายฟลามิงโก้เลยครับเป็นผ้าลายฟลามิงโก้ มีสองผืน ท่านตอบคำถามตรงนี้นะครับท่านที่ตอบได้เดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่เราจะไป อันนี้ก็ลายสวยนะครับเป็นลายสวนสัตว์เลย มีแค่ไม่กี่ผืนในโลกนี้ที่ทำเจ้าหน้าที่สวนสัตว์ทำขึ้นมากันเองครับเพื่อไว้ป้องกันในช่วงนี้ป้องท่านสามารถใส่ไปเพื่อป้องกันเชื้อโรคได้ในระดับหนึ่งแล้วก็ซักได้ ถามอะไรดี คำถามเอาง่ายๆครับ สักครู่นี้ผมบอกนกฟลามิงโก้ทั้งสองจุดรวมกันรวมแล้วมีกี่ตัวครับท่านตอบมาใน ไลฟ์ในช่วงนี้เลยครับในช่วงนี้เราเหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีเท่านั้นท่านที่ติดตามชมอยู่ท่านสามารถตอบคำถามได้แล้วแล้วก็ เจ้าหน้าที่จะติดต่อไปนะครับท่านที่ได้รับการ คัดเลือกว่าเป็นผู้ตอบคำถามถูกแล้วมาเป็นคนที่หนึ่ง คนที่สิบ คนที่สามสิบ นะเอาสามอันแล้วเดี๋ยวทางแอดมินเพจจะแจกของไปให้นะครับเป็นผ้าสำหรับคาด จมูกและปากเพื่อป้องกันเชื้อไวรัสในระหว่างนี้ครับ Zoo to Home ครับพบกันทุกวัน พรุ่งนี้เป็นสัตว์ชนิดไหนท่านฝากหลังไมค์ได้นะครับจบจากการ ถ่ายทอดสดไปแล้วท่านสามารถบอกในแอดมินได้ว่า วันไหนจะต้องการดูสัตว์ชนิดไหนเมื่อมีความพร้อมเราก็จะพาท่านไปดู สวนสัตว์ยังไม่เปิดบริการครับ ก็หวังว่าสถานการณ์คงจะดีขึ้น มาตรการของรัฐก็อยากให้ท่านอยู่บ้าน หยุดเชื้อ หยุดการแพร่ระบาดของเชื้ออยู่บ้านครับอยู่บ้านเท่ากับหยุดเชื้อท่าน ใช้เวลาส่วนนี้อยู่ในบ้าน ตามมาตรการของรัฐสวนสัตว์เองแม้ว่าจะยังไม่เปิดให้บริการ แต่เราก็พัฒนากันทุกวันชีวิตสัตว์ที่อยู่นี่ก็ ดูแลสุขภาพอย่างดีเจ้าหน้าที่ต้องมาทุกวันครับเราก็ปล่อยเข้าสู่สวนเลี้ยงให้เขามีชีวิตเหมือนปกติเมื่อเปิดแล้วเรากลับมาพบกัน ใน สวนสัตว์เปิด Khao Kheow ก็ยังรอท่านอยู่ว่าเมื่อไหร่เรากลับมาเปิดให้บริการแล้วก็ทุกท่านคงจะกลับเข้ามาหาเราอีก เราเตรียมสิ่งที่ดีไว้ให้กับทุกท่านครับ วันนี้คงจะปิดท้ายกันด้วยภาพนกฟลามิงโก้สวยๆอย่าลืมนะครับตอบเข้ามา คนที่หนึ่งคนที่ยี่สิบและคนที่สามสิบครับมีสามผืนที่จะรับผ้าหน้ากากผ้าอันนี้ไปใช้ครับ